โอ้ดูข้างข้างทาง น้ำเอ่อล้นจะปิ่มละ ตรงนี้ยังไม่ลึกเท่าตรงโน้นเลย
โอ้โอ่งใครแล้วเนี่ย
เออ โอ่งลอยมากับน้ำ
โอ่งใครแล้วเนี่ยโอ้ ลอยมากับน้ำเว้ย อันนี้อะไรล่ะนี่ไม่
ไม้ประตูบ้านแล้วเปล่า
อืม
ประตูบ้าน ดูน้ำข้างทาง เออจนล้น
อืมอะไรมาทางนี้
อืม ดูน้ำไหล
เกาะกลางดีกว่า แต่แต่ถ้าทำนี่กันมันก็เรา
อืม
เราเราก็จะรู้แนวแนวถนนอยู่เนาะนี่เนาะ
อืม ดูดูน้ำ
ถ่ายไปในสุดนั่น
โอ้บ้านหลังนั้นเห็นแต่หลังคา นี่เนาะไปอยู่ตรงกลางน้ำเนาะ บ้าน
ตู้ดูตรงนี้ถ่ายนี่ ไหลแรงอยู่เลย เว้ยแต่มันก็ไม่ถึงครึ่งล้อหรอ นี่ได้มองล้อแล้ว
อะไรอะ
ขวด
นึกว่าป่า
โอ้เนาะจะมาจากไหนเยอะแยะ แก กลางวันก็ยังพอมาได้แต่กลางคืนไม่กล้ามาเนาะ
มองไม่เห็น
อืม
มันไม่มีไฟด้วยเขาตัดน้ำตัดไฟดูดูน้ำไหล
ขับกลางๆมาดิ
ดีนะที่เขาถ้าเอาไม้มาเสียบไว้เป็นให้รู้ว่าเป็นยังไง
อย่าให้ลงมานู่นนะมิดเลยนะ
เออ
นี่ดูบ้านหลังนี้แต่แต่ก็ไม่
โอ้ดูตรงข้างหน้าเรานี่น้ำไหล ดูน้ำ เขาเขาชะลอให้พวกเรามาก่อนนะนี่
ใช่
เพราะมันวิ่งได้ทางเดียว
แต่ความจริงก็สวนกันได้นะน่ะแต่ว่าเขาเห็นเราแบบวิ่งกลางมา เขาเลยไม่มา แล้วตรงนี้มันลึก
อืม โอ้ดูน้ำน้ำ
ไม่มีรถเก๋งเลยนะมาเนาะ โอ้ดูเขาหาปลากัน แต่ว่าน่ะขอซื้อเขาเนี่ย
โอ้ยบ้า
ขอซื้อพระเนี่ย
ปลาธรรมชาติ
ยอยอ โอ้บ้านหลังนี้อย่างงามหมดเลยเนาะนี่
อืมน้ำท่วม
จะเป็นค่อยนะ อันดับแรกค่อยจะเอารถไปฝากเขาไว้ก่อนเลยค่อยไม่เอาไว้ไปเลยอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวมันจะเสีย ได้ปะเนาะ บ่น่ะได้อยู่หนึ่ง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 ป้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งได้อยู่โอ้ได้อยู่เลยเนี่ย โอ้รถเก๋งยังมาเลยรถเก๋งเลยนะเก๋งมากล้ามาแล้ว แต่ก็ไปได้อยู่นะถ้าจะไปมันก็ไม่ได้ได้ถึงกับลึกมาก
ค่อยๆคลานเอา
แต่เขาก็แต่แต่ก็ต่ำอ่ะรถเก๋งอ่ะอย่าเลย เนี่ยแหละจอดแบบประกาศไป